เรื่องการสวดมนต์ที่บ้าน เป้าหมายของการสวดมนต์ที่แท้จริงคือเพื่ออะไรคะ การสวดมนต์ที่แท้จริงนะคำตอบนะก็คือการที่ทำให้จิตใจของเราเนี่ยนะเป็นไปตามคำที่เราสวดนั่นแหละ การสวดมนต์มีหลายแบบ สวดแบบอ้อนวอนก็มี ส่วนสวดแบบขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเหลือก็มี แต่สวดแบบพุทธเนี่ยนะคือการสวดแบบจรณัยธรรม มีการที่จะสรรเสริญนะว่า เทวดาไปเป็นเทวดาบนชั้นฟ้าเสวยทิพยสุขด้วยกรรมอันใด พระพุทธเจ้ามีคุณอันยิ่งใหญ่ มีคุณวิเศษยิ่งใหญ่อย่างไร พระธรรมมีคุณวิเศษยิ่งใหญ่อย่างไร พระสงฆ์ปฏิบัติตัวเช่นไรจึงควรแก่การสรรเสริญ ควรแก่การนบไหว้ ควรแก่การนอบน้อมให้ ควรแก่การยอมเอาศีรษะลงนะ กราบ ลงกับพื้น หรือควรแก่การเป็นนาบุญ เนื้อนาบุญให้เราทำบุญ มีการจารณัยธรรมแบบนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นพุทธ หรือการแผ่เมตตา การ เจริญ การเจริญพุทธมนต์เนี่ยนะ บางทีมีเรื่องของการผูกมิตร ขอให้เป็นมิตรกัน ขอให้มีความเมตตาต่อกัน ขอให้ คุณธรรมที่ท่านได้แล้ว จงมีความแก่กล้ายิ่งยิ่งขึ้นไป อะไรแบบนี้เนี่ยอย่างนี้เรียกว่าเป็นพุทธ คือไม่ได้ไปขอ ของพุทธนะไม่มีการอ้อนวอนขอ มีแต่การสรรเสริญ มีแต่การแผ่เมตตา หรือมีแต่การจรณัยคุณ นะ ถ้าหากว่าพบบทสวดไหนที่นะมีการอ้อนวอนขอ หรือมีการเรียกร้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกป้อง อันนั้นไม่ใช่แนวทางของพุทธ เป็นแนวทางของพราหมณ์ เป็นแนวทางของศาสนาที่นับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นใหญ่ นะ เข้าใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถดลบันดาลอะไรให้เราได้ แต่ของเราเนี่ยจะเน้นเรื่องความเข้าใจเกี่ยวกับกรรม และการพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการจรณัยกรรมได้ พุทธศาสนาเอาหมดนะ เมื่อเราสวดสรรเสริญ พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์อยู่ โดยทางตรงจิตมันจะเกิดความปิติ จะเกิดความรู้สึกว่าเข้าใจ มันเป็นการ refresh ความทรงจำและจิตนะให้สอดคล้อง กับแนวทางของพุทธศาสนา แต่ในทางที่ลึกลับไปกว่านั้น การที่จิตของเราจูนติดเข้ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพุทธศาสนานะ ก็จะมีพลังพุทธคุณมีพลังธรรมคุณมีพลังสังฆคุณมาปกป้องเราด้วย คำว่าปกป้องในที่นี้นะเอาชัดที่สุดคือทำให้จิตของเราเองเป็นกุศล ไม่ไปแปดเปื้อนไม่ไปเกี่ยวข้องไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นอกุศลง่ายๆการที่เราถูกปกป้อง ไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับอกุศลได้ง่ายๆไม่ว่าจะด้วยความคิดคำพูดหรือการกระทำนั่นแหละคือการปกป้องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เพราะอะไรเพราะว่าทำให้ชีวิตในขณะที่กำลังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่อย่างนี้เนี่ยมันเป็นชีวิตที่ดีเป็นชีวิตที่สว่างเป็นชีวิตที่ไม่เกลือกกลั้วอยู่กับคูดมูดนะสิ่งสกปรก แล้วต่อไปก็ประกันได้ว่าจะไม่ไหลลงไปสู่ทุคติภูมิ บางทีนะ คนอุตส่าห์ไปหาเกจิอาจารย์นะได้ไสยคุณมาปกป้องกระสุน ไม่ให้ทะลุอกได้มีจริง หนังเหนียวจริง อันนี้ยืนยันมีจริงนะไม่ใช่ไม่มีจริงแต่ว่าปกป้องไม่ให้จิตเนี่ย นะถลำลงไปสู่ความเป็นผู้หลงผิด คิดทำบาปทำชั่ว อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ปกป้องไม่ได้ โดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นะถูกเรียกเข้ามาปกป้องกระสุนเนี่ยนะมักจะ มักจะคือคือก็ได้แต่ดู นะดูด้วยความสมเพชเวทนาว่าเออเราปกป้องเขาได้แต่เนื้อ นะเนื้อหนังแต่ว่าปกป้องจิตของเขาไม่ให้ไหลลงสู่อบายเนี่ยไม่ได้นะ มันมันเป็นเรื่องที่จะต้อง มีแก่ใจ ที่จะ เข้าใจเรื่องของกรรมเรื่องของวิบากเอาเองซึ่งวิธีที่ง่ายที่โบราณได้ให้ไว้ก็คือให้เป็นบทสวด ถ้าเราเข้าใจบทสวดว่าแปลว่าอะไรนะ ท่องได้ขึ้นใจจะมีทั้งความรู้สึกปิติที่ได้ท่องบาลีแล้วก็มีทั้งความเข้าใจมีทั้งปัญญานะที่ถูกรีเฟรชทุกวัน อ่า อันนี้ คำถามยังไม่หมดนะก็ของคุณจิตการุณนะบอกว่าเอ่ออันนี้อันนี้ตอบไปแล้วนะเป้าหมายของการสวดมนต์ที่แท้จริงนะก็แบ่งเป็น ตามจำแนกไปตามเนื้อหาของการสวดนั่นแหละแล้วการสวดมนต์ที่เป็นการฝึกสมาธิด้วยได้ด้วยหรือเปล่านะถ้าหากคุณสวดมนต์ด้วยความตั้งใจจะเปล่งเสียงเต็มปากเต็มคำนะครับอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธสวดด้วยใจอาจหาญสวดด้วยใจที่หนักแน่นเป็นกุศลมันเป็นสมาธิได้แน่แต่ประเภทสวดงึมงำงึมงำนะ สวดไปแล้วก็ฟุ้งซ่านไปเนี่ยอันนี้นอกจากจะไม่ได้สมาธิแล้วเผลอๆนะมันยังทำลายสมาธิอีกด้วย ระวังนะพวกชอบสวดมนต์นะ สวดลวกๆเนี่ยมันทำให้จิตเนี่ยเบลอได้นะ ผมสังเกตมาหลายคนแล้ว ประเภทที่กะจะมาเอาบุญตอนสวดมนต์ นะกลายเป็นมาสร้างต้นตอของบาปลองสังเกตเราสวดมนต์ด้วยอาการอย่างไรจิตของเราก็เป็นไปตามอาการแบบนั้นนั่นแหละ อย่างถ้าสวดมนต์ไปแล้วก็ฟุ้งซ่านเรื่อยเปื่อยไปด้วยเนี่ยนะเวลาทำงานก็จะ ออกแนวเดียวกันหรือแม้กระทั่งว่ากำลังคุยกับใครอยู่นะกำลังคุยเรื่องสำคัญอยู่มันก็จะคอยคิดเลื่อนเปื้อนเลอะเทอะนะไปที่โน่นที่นี่กระโดดไปเป็นจิงโจ้เลยนะไม่สามารถที่จะหยุดอยู่กับที่ได้นี่ก็เพราะว่าเราทำบุญด้วยอาการของใจอย่างไร นะชีวิตและใจโดยโดยรวมเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามนั้น สำคัญนะตอนทำบุญเนี่ยอาการของใจเนี่ย นะถ้าไม่สำรวมถ้าไม่ระวังนะถ้าหากว่าเรามีความหนักแน่นนะมีความคิดตั้งใจจะถวายแก้วเสียงเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาโอกาสที่จะเกิดสมาธิขึ้นมาเนี่ยสูงมาก คนที่ตั้งใจสวดมนต์หลายๆรอบนะด้วยความเคารพในพระรัตนตรัยจริงๆเวลานั่งลงทำสมาธิจะดูลมหายใจหรืออยากจะสวดพุทโธอะไรก็แล้วแต่ มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าลงได้ง่ายมีความสว่างนะก็เพราะว่าตอนสวดมนต์เนี่ยจิตใจมันนุ่มนวลลงอยู่แล้วมีความสว่างนำอยู่แล้ว พอเอาความนุ่มนวลเอาความสว่างของจิตมารู้มาดูลมหายใจหรือว่าคำบริกรรมพุทโธเข้าเนี่ยมันก็เหมือนกับกลมกลืนเหมือนกับมีความชอบใจเหมือนกับมีความรู้สึกว่าอยู่เรียบๆง่ายๆกับลมหายใจหรือว่าคำบริกรรมพุทโธเนี่ยสบายดีอยู่แล้วมีความสุขดีอยู่แล้วไม่ต้องกระโดดไปหาอะไรอื่นก็ได้เนี่ยมันจะรู้สึกอย่างนี้นะแล้วก็เลยได้กลายเป็นสมาธิขึ้นมา อ่าส่วนคำถามของคุณจิตการุณนะบอกว่าบางทีถ้านอนไม่ดึกก็จะสวดเกือบชั่วโมง อันนี้ ถ้า วัดเป็นชั่วโมงวัดเป็นนาทีเนี่ยนะเอ่อบางทีไม่ได้ ไม่ได้เท่ากับวัดเป็นคุณภาพของจิต ถ้าหากคุณภาพของเสียงคุณภาพของจิตที่ใช้ในการสวดมนต์เนี่ยเป็นไปอย่างดีเป็นไปอย่างประณีตนะห้านาทีสิบนาทีบางทีได้ผลได้บุญได้สมาธิยิ่งกว่าคนที่สวดสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงซะอีกผมเคยเห็นนะคนสวดสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ยนึกว่าได้บุญนะไปเชื่อคำโฆษณาบอกว่าบทสวดบางบทเนี่ยจะทำให้เกิดเป็นเทวดานางฟ้าจะทำให้รวยยิ่งใหญ่จะทำให้ไปเป็นพระเจ้าจักรพรรดิอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะ แต่ขณะสวดเนี่ยจิตเต็มไปด้วยความโลภจิตเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่านอยากจะเลิกสวดแต่ฝืนสวดเพราะว่านึกว่าเนี่ยสวดไปมันจะได้ มันจะได้รางวัล นะไปเอาความคิดแบบที่นะลงทุนน้อยแต่ได้กำไรมากมาเป็นตัวตั้งเนี่ย การสวดมนต์แทบจะไม่ได้อะไรเลยนะ มันได้แต่ความโลภอ่ะคือคือลองนึกภาพดูนะคนนั่งอยู่สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงด้วยความตั้งใจว่าเนี่ยฉันจะเอาความเป็นเทวดาฉันจะเอาความเป็นนางฟ้าฉันจะเอาเงินล้าน ถามหน่อย ความรู้สึกมันมืดหรือว่าสว่าง ถามหน่อยความรู้สึกมันแคบหรือว่าเปิดกว้างสบาย ถ้าหากคุณเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นตัวตั้งได้สำรวจเข้ามาที่ใจแล้วใจรู้สึกยังไงเปิดกว้างหรือปิดแคบนะตัวนี้แหละ มันยิ่งกว่าจะไปกะเกณฑ์เอานะว่า จะต้องสวดให้ได้กี่ชั่วโมงหรือกี่นาที การที่เราเอาจิตเป็นตัวตั้ง นะเราจะรู้สึกเพลิดเพลิน แล้วก็บางทีชั่วโมงนาทีผ่านไปเนี่ยไม่รู้สึกตัวหรอก บางคนนะสวดมนต์ในสมัยพุทธกาลมี นาง นางผู้หญิงชาวบ้านอะไรอยู่คนหนึ่งนะมีความเคารพเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มากแล้วก็ ระลึกถึงพระพุทธเจ้านะก็ด้วยอาการประมาณว่าเราบริกรรมพุทโธพุทโธอะไรประมาณนั้นแหละจนจิตเกิดสมาธิ ประจวบกับที่นางมีอภิญญาติดตัวมาแต่ก่อนด้วยนะถึงขั้นที่ว่าพอเกิดปิติเนี่ยตัวเบาเหาะได้เลย เหาะจากบ้านที่นะตัวเองถูกพ่อแม่กักไว้นะเป็นลูกสาวอายุยังน้อยเนี่ยลอยไป ทำการ บูชา พระพุทธเจ้าไปไปไปกราบพระพุทธเจ้าได้ถึงที่วัดเชตวันเลยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในตำนานของพุทธนะครับแล้วมันไม่ใช่เรื่องเกินวิสัยที่คนมีอภิญญาเนี่ยจะดูเบานะอันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเล่นๆมันทำได้จริงๆทุกวันนี้เนี่ยก็มีนะประเภทที่เขาไปฝึกสมาธิในแบบจะจะทำให้ตัวเบา นะมีการแข่งกระโดดกบกันด้วยซ้ำนะกระโดดคือนั่งนั่งขัดสมาธิกันอยู่เนี่ยแล้วก็กระโดดลอยขึ้นมานะ ว่าใครจะได้ลอยลอยไปได้ไกลกว่ากันอะไรแบบนั้นนะก็ก็มีพวกที่เขาฝึกสมาธิกันเพื่อ ฤทธิ์เพื่อเดชกันโดยเฉพาะ เอาละแล้วทีนี้คำถามสุดท้ายที่ผมพูดถึงคำถาม เกี่ยวกับเรื่องการสวดมนต์นี่ยาวหน่อยเพราะว่า นะมันเป็นต้นทางอันนี้ก็ขอขอใช้เวลาไปเยอะนิดหนึ่งนะมันมันตรงกับความสงสัยของคนหลายๆคนแหละนะที่จะสวดมนต์ถ้าสวดมนต์เป็นเนี่ยนะโอ้โหมันได้อานิสงส์ยิ่งใหญ่มหาศาลจริงๆนะแล้วก็เป็นทางลัดที่จะทำจะช่วยให้คนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยได้เกิดสมาธิได้อย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวนะ ยิ่งใหญ่ในที่นี้ก็คือสามารถมาเจริญสติ รู้ตามจริงเห็นตามจริงต่อได้นะครับ อ่า ไอ สุดท้ายที่คุณจิตการุณถามมาบอกว่าการที่เราสวดมนต์แล้วขอพรเนี่ยอย่างเช่นเรื่องขอให้สอบได้หรือเรื่องของอนาคตนี่ถือว่าสมควรหรือเปล่า ก็ไม่เป็นไรถ้าหากว่าเราเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยนะจะ ขอพรบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าจุดมุ่งหมายของการสวดมนต์ที่แท้จริงไม่ใช่การขอพรพระพุทธเจ้าท่านเคยตรัสนะเวลาใครไปขอพรท่านเนี่ยท่านบอกว่าเราตถาคตเลิกให้พรนานแล้วพรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนลุ่มหลงงมงายนะนึกว่าจะได้อะไรดีๆจากใครได้เพียงด้วยวาจาจริงๆเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องของกรรมที่ให้ช่วยตัวเองนะครับไม่ใช่ไปขอให้คนอื่นช่วยถ้าหากว่าท่านช่วยได้ขึ้นมาคนก็ไปหลงติดว่าเออท่านเป็นผู้วิเศษแล้วก็ไปขอขอพรท่านไม่ทำกรรมกันเอาเองนะดังนั้นการที่เราขอพรเนี่ยโอเคไม่เป็นไรนะแต่ขอพรให้ถูกหลักก็แล้วกันขอให้จิตของเราเป็นสมาธิขอให้จิตของเรามีกำลังมีความกระตือรือร้นที่จะไปอ่านหนังสือนะขอให้สมองของเราเนี่ยในเวลาทำสอบมีความปลอดโปร่งมากพอ แต่อย่าขอให้สอบได้นะ ขออะไรก็ได้ขอเกี่ยวกับจิตแต่อย่าขอให้สอบได้การขอให้สอบได้ขอจากตัวเองขอให้อ่านหนังสือเถิดขอให้ทำความเข้าใจดีๆเถิดนะแล้วในที่สุดนะครับน้องจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกรรมอย่างชัดเจน